สวัสดีครับ บ่าวส่านาสะไมครับผม มื้อนี้มานาคือเก่าครับ มาเฮ็ดเวียกทางนา เลยพักผ่อนจักหน่อย แล่นหน้าแล่นหลังบ่ได้นั่งครับ ยาก แต่ว่าก็บ่มีแนวใด <laughs> เลยพักผ่อนอยู่ห่ม ร่มมะม่วงนะครับ ยำเล่น ยำอีดีนะวะยำกิน บ่ดิน ดอกม่วงปีนี้รู้สึกว่าสะพรั่งดีนะครับ เป็นหน่วยใหญ่แล้วก็มีเป็นสองหุ่นภาษา พ่อแม่เพิ่นว่า อืมผลสิดีลากลาบ่ปีสิปีนี้หรือจังไดเนาะ วิจารณ์ไปจั่งซั้นล่ะ เห็นเพิ่นเว้าสู่ฟังอะนะ พี่น้องเฮ็ดหยังอยู่ครับ ไปนาอยู่บ่ ไปเลี้ยงงัวคือยังไม่บ่าวซาอยู่บ่ บ่าวซาอยู่บ้านบ่กุ้มมือดอก เราขึ้นฮอดนะ เราคนมักนะ แต่ว่า พี่น้องเพื่อนๆอยู่ข้างซ้ายของแม่บ่าวซาเบิดทุกคน ขึ้นฮอดนะครับอยู่ในใจเสมอเด้อ ขึ้นฮอดนะครับ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจ ให้เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน มาย่ำน้ำกันครับ ส่งใจหา ซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจให้กันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันว่า ถ้ามีกำลังใจ งานก็มักสิสำเร็จลุล่วงว่าว่า ตราบใดที่บ่มีกำลังจิตกำลังใจ จากพี่น้อง จากคนรอบข้าง มันก็บ่ใครสำเร็จว่าซั่นว่า ฉะนั้นแล้วเป็นยาใจ ให้ซึ่งกันและกันนะครับเด้อ โอ้ ติดแล้ว <laughs> เรื่องกินเรื่องเลี้ยออกดิ แซ่บแบบ นกก็หลายเลยครับ ฟังเสียงนกฮ้อง นกหยังวะ นกจอกว่า แล้วเมื่อเรามาเต้นเจาะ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 อีรอนี่ล่ะ มาซาบ่ บ่ซา เอาแต่เราสิเต้นเอาแต่เราสิไปสิมาสร้างแล้ว บ่เบียดเบียน <laughs> มันก็เลยคุ้น มื้อนี้อากาศดีครับ ลมพัดเย็นสบาย บ่พัดแห้งบ่หนาวบ่ร้อน แต่ว่าแดดจ้าอยู่ ขออนุญาตใช้คำว่า อากาศดีมื้อนี้นะครับ พักผ่อนจักหน่อยก็สิไปเฮ็ดเวียก จนกว่าสิค่ำ เมื่อวานนี้ก็ไปเบิดมื้อ ซอยงานชุมชนนะครับ มื้อนี้เฮ็ดงานเจ้าของ คิดฮอดเด้อครับเด้อ